สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับร้าน บีท ไบค์ ช็อป เราได้ย้ายมาที่ร้านใหม่นะครับ ใหญ่กว่าเดิม สะดวกสบายกว่าเดิมนะครับ ร้านเราอยู่ที่ลำลูกกาคลองสามนะครับ ตำบลคูคต อำเภอลำลูกกา จังหวัดปทุมธานี อยู่ตรงข้ามร้านตีน้อยเลยครับ ร้านเราอยู่ข้างถนนใหญ่เลยครับ ติดกับถนนใหญ่เลย เดี๋ยววันนี้ผมจะพามาดู Ducati เอ็ม แปดสองหนึ่ง นะครับ ABS ปี สองพันสิบห้า สีดำแต่งเต็มคันนี้ รถโคตรหล่อ รถไม่มีล้มไม่มีชนเลยนะครับ ไม่มีการเกิดอุบัติเหตุใดๆทั้งสิ้น รถสวยมากๆ เดี๋ยวผมจะพาไปดูไมค์ว่าวิ่งมากี่โลแล้วไปชมกัน รถคันนี้เลขไมล์ หนึ่งหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยสามสิบห้า กิโลนะครับ ไมล์แท้นะ ไม่มีกอไมล์ รับประกันคืนเงินเต็มจำนวน ส่วนระบบไฟติดทุกจุดนะครับ ไฟเลี้ยว ไฟสูง ไฟต่ำ ตัวเตาะไฟติดหมดนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูสภาพรอบคันกันต่อเลยครับว่า เอ็ม แปดสองหนึ่ง คันนี้สภาพเป็นอย่างไรมาบ้าง มีของแต่งอะไรมาบ้าง ไปพร้อมๆกันเลย เดี๋ยวมาดูช่วงชุดหน้ากันก่อนนะครับ จานเบรกสวยนะครับ ยังเต็มเหมือนเดิม ปั๊มหน้าแมมโบ้ตรงรุ่นนะครับ แม็กเดิมสีเดิมจากโรงงาน ดอกยางหน้าเต็มครับ ส่วนสายเบรกหน้าจะเป็นสายถักแต่งแท้นะครับ ส่วนแฟริ่งถังหรือสีเดิมโรงงานทั้งคันนะครับ เครื่องไม่มีแกะไม่มีล้มเดิมๆ คอท่อไม่มีรอยบุบนะครับ ใสสะอาดสวย มาพร้อมกับท่อแต่งแบบลั่นๆ slip-on เลยนะครับ ปลอกแฮนด์ ปลอกแฮนด์ก็เป็นของโนมิโน่ครับ กระจกปลายแฮนด์ทรง ซี อาร์ จี แต่งเต็มนะครับคันนี้ มาสุมาดูช่วงชุดหลังกันบ้าง จานเบรกหลังสวยนะครับ ปั๊มหลังเดิม วงล้อแม็กเดิมครับ ดอกยางหลังเต็มครับ ส่วนท้ายจะเป็นท้ายสั้นนะครับ ตัวนี้พับขึ้นพับลงได้ครับ เป็นแม่เหล็ก เดี๋ยวไปดูโซ่สเตอร์กันบ้าง ส่วนชุดโซ่สเตอร์สวยนะครับ เป็นชุดโซ่สเตอร์เดิมจากโรงงาน โซ่ไม่มีตาย สเตอร์ไม่มีล้มนะครับ ขับได้อีกยาว ส่วนพักเท้าเป็นพักเท้าแต่งนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปฟังเสียงเครื่องกันนะครับ ว่าเป็นยังไงมาบ้าง ส่วน Ducati แปดสองหนึ่ง ABS ปี สองพันสิบห้า สีดำแต่งเต็มสุดเท่คันนี้ ร้าน บี ไบค์ ช็อป ได้ตั้งราคาอยู่ที่ ราคาซื้อสด สองแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท ราคาจัดไฟแนนซ์ สองแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท ดาวน์ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท เท่านั้น ร้าน บี ไบค์ ช็อป โปรลดสุดประเทศสำหรับโปรใหม่เปิดร้านใหม่ แถมหมวกกันน็อกฟรีสำหรับลูกค้าจองภายในเดือนนี้ ฟรีค่าจัดฟรีโอนฟรีประกันสำหรับรถซื้อสดเอกสารโอนลอยให้นะครับ ส่งฟรีเฉพาะเขตปริมณฑล อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับเพจ บีท ไบค์ ช็อป ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ